ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ค่ะวันนี้แดดแจ่มดีดีค่ะ แต่ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เจ็ดองศาค่ะก็ยังหนาวอยู่นะคะ มื้อนี้ข่อยว่าจะไปหัดขับรถนะคะ ก็เลยถ่าหลานไผ่พ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ อ่า แกไปธุระยังบ่มานะคะข่อยก็เลยเอา อ่า นี่มาทำความสะอาดนะคะทุกคน เมื่อวานนี้ข่อยบ่ได้ไปนอนน่ะบ้านพ่อใหญ่ฝรั่งดอกค่ะ เพราะว่าข่อยเมื่อย เลิกงานมาแล้วข่อยก็เลย อ่า เบิ่งข่าวแล้วก็นอนหลับนะคะ แล้วเลาก็โทรหาข่อยว่าสิให้มารับข่อยหรือเปล่า ข่อยก็เลยบอกว่าข่อยขอนอนอยู่นี่ซะก่อนนะคะ เพราะว่าประตูอิหยังก็อ่าซ่อมแซมแน่นหนาดีแล้วนะคะ แล้วก็อ่าหลานไผ่พ่อใหญ่ว่าสิมานอนนำข่อยอยู่นะคะเมื่อคืนนี้แต่ว่าข่อยก็เลยบอกว่า อ่าขอนอนคนเดียวนะคะ เพราะว่าอ่าสามสี่คืนที่เขามานอนนำข้อยน่ะข้อยนอนดึกนะคะทุกคนเพราะว่าก็คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วมันก็เลยเฮ็ดให้ข้อยน่ะเมื่อยนะคะเพราะข้อยน่ะจะต้องตื่นไปทำงานนะคะเมื่อคืนข้อยก็เลยอ่านอนเบิดคืนเลยล่ะค่ะตื่นขึ้นก็ประมาณแปดโมงเช้านะคะนอนตะเว็นเลยนะคะแล้วมื้อนี้ก็สิไปอ่าหัดขับรถนะคะก็เป็นอาทิตย์แล้วนะคะที่บ่ได้หัดขับ แล้วข้อยก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่แสดงความห่วงใยข้อยเขียนคอมเมนต์มาให้ข้อยนะดูแลตัวเองแล้วก็ให้ข้อยนะปลอดภัยจากภยันอันตรายอันตรายทั้งปวงนะคะ ตอนนี้นะข้อยก็รู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะค่ะอ่า สองสามมื้อที่เกิดเหตุนะข้อยก็จิตตกอยู่นะคะแต่ว่าตอนตอนนี้ก็รู้สึกโอเคแล้วล่ะค่ะทุกคนถามว่าข้อยจะย้ายไปหาพ่อใหญ่ตอนใดข้อยนะก็คิดว่าอยากที่จะได้ใบขับขี่ก่อนนะคะคันแม่นข้อยไปตอนนี้นะอ่าก็ต้องยากลำบากให้เลาขับรถเที่ยวรับเที่ยวส่งข้อยคือเก่านะคะข้อยก็เลยคิดว่าถ้าข้อยมีใบขับขี่เป็นของเจ้าของแล้วอ่าไปไสมาไสก็จั่งค่อยสิอ่าช่วยเหลือตัวเองได้นะคะทุกคนอ่าเมื่อวานนี้ตอนข้อยเลิกงานมาก็คนสวีเดนนะคะผู้หญิงผู้เฒ่าแล้วล่ะเพิ่นน่ะก็รู้เรื่องนะคะเพราะว่าหลานไผพ่อใหญ่ฝรั่งเว้าให้เพิ่นฟังเพิ่นก็มาคุยกับข้อยนะคะว่าอ่าเพิ่นน่ะว่าข้อยน่ะเป็นคนกล้าหาญมากที่กล้าอยู่คนเดียวในละแวกนี้นะคะขนาดคนสวีเดนแท้ๆเขายังบ่กล้าอยู่เลยว่าซั่นค่ะทุกคนเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยๆนะคะถ้ามีอ่าผู้หญิงอยู่คนเดียวนะคะอ่าเพิ่นว่าเพิ่นอยู่แถวนี้นะมาโดนแล้วบ้านเพิ่นอ่าอยู่ฟากอ่าอพาร์ตเมนต์ไปอีกนะคะเพิ่นได้ยินข่าวแล้วเพิ่นก็เลยอ่าจูงหมาย่างมาทางนี้นะคะก็เลยมาพ้อข้อยพอดีก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะถ้าคนต่างด้าวอยู่หลายเพราะว่าส่วนมากคนต่างด้าวน่ะเขาก็จะอ่าบางคนก็บ่มีครอบครัวนะคะเป็นคนหนุ่มเขาก็จะมีอารมณ์เปรี้ยวจั่งซี้นะคะคันเขาเห็นอ่าผู้หญิงอยู่คนเดียวจั่งซี้นะคะก็สิเป็นอันตรายแน่สำหรับอ่าผู้หญิงที่อยู่อพาร์ตเมนต์นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นคนต่างชาติพร้อมนะคะเขาก็คงจะคิดว่าอ่าเฮาน่ะคงจะบ่มีปัญญาเอาผิดเอาหยังเขาได้มักง่ายอิหยังซี้นะคะเพราะว่าเฮาเป็นคนชาติอื่นแต่ขนาดคนสวีเดนแท้ๆนะอ่าเคยโดนอ่าคนอพยพรังแกนะเขาก็ยังเอาผิดนะบ่ได้เท่าที่ควรนะคะทุกคน คันไปแจ้งตำรวจถ้าบ่มีหยังเสียหายจั่งซี้เขาก็บ่เอาผิดเอาความนะคะ ถ้ามีการทำร้ายร่างกายบาดเจ็บจั่งซี้นะคะ เขาจั่งค่อยสิเอาผิดเอาความได้นะคะ แต่ว่าถ้าบ่มีหยังเสียหายบ่เกิดเหตุการณ์รุนแรง เขาก็จะอ่าลงแค่บันทึกประจำวันไว้ซื่อๆนะคะทุกคน ก็นี่ล่ะค่ะ การอยู่ประเทศนอก การที่ลูกผู้หญิงโตคนเดียวนะคะ ต้องอยู่อ่าต่างชาติที่บ่แม่นวัฒนธรรมเรานะคะแล้วก็บ่รู้จักไผ เราก็บ่กล้าที่จะไปรบกวนคนอื่นๆนะคะ เพราะว่าอ่าเพื่อนๆที่ทำงานน่ะ เขาก็มีครอบครัวแล้วบ้านเขาก็อยู่ไกลจากนี่พร้อมนะคะบ่แม่นว่าอยู่ใกล้ๆกัน มันก็เป็นอ่าปัญหาอยู่นะคะสำหรับอ่าผู้หญิงตัวคนเดียวที่ต้องอ่าอยู่ในดงอ่าคล้ายๆกับว่าสิ่งแวดล้อมหล่อแหลมจั่งซี้นะคะ เพราะว่าอยู่นี่มันก็จะมีตั้งแต่อ่าคนต่างชาตินะคะ พวกอพยพพวกอ่าที่บ่แม่นศาสนาพุทธนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอจังหวะก่อนนะคะ พูดถึงว่าจะย้ายบ่น่ะข้อยจะต้องย้ายแน่นอนล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าจะต้องเอาชีวิตเจ้าของให้ปลอดภัยซะก่อน เรื่องอื่นน่ะจั่งค่อยว่ากันใหม่นะคะ เพราะว่าเรามาอยู่นี่เราก็บ่รู้นะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อใดนะคะ แต่ก็ยังโชคดีนะคะ ที่ลูกหลานเพิ่นน่ะก็เที่ยวมาหาข้อยนะคะ ข้อยก็ได้แต่ขอบคุณเขาล่ะค่ะ ที่เขาเป็นห่วงเป็นใยข้อย หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับข้อย ข้อยก็มาอ่าคิดใหม่ทำใหม่นะคะ ข้อยก็จะอ่าคิดเรื่องเอาชีวิตตัวเองให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เรื่องที่จะไปหาอ่าผู้ชายหรือหาคู่ชีวิตใหม่ที่ร่ำรวยน่ะ คงจะอ่าหยุดพักนะคะ เพราะว่าสินสาวาสนาเราอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ ถึงเราอยากจะดิ้นรนหาคนที่อ่าดีๆรวยๆแบบสามารถช่วยเหลือเราได้อ่าในเมื่อเราเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้นะคะเราก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ ตอนนี้ข้อยก็ตั้งเป้าหมายแต่ว่าอ่าเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิอ่าปลอดภัยกับตัวข้อยเอง แล้วข้อยก็ต้องอ่าตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินนะคะ เพราะว่าบั้นปลายชีวิตข้อยน่าจะต้องกลับไปอยู่เมืองไทยอยู่แล้วนะคะ ข้อยก็บ่คิดเรื่องที่ว่าจะอยู่นี่ตลอดชีวิตนะคะทุกคนอ่าเรื่องที่ผ่านมาที่ข้อยอ่าคุยกันกับคนคุยน่ะ อ่าเพิ่นก็ยังส่งข้อความมาหาข้อยอยู่นะคะแต่ว่าข้อยก็บ่ค่อยตอบดอก เพราะว่าเมียเพิ่นน่ะกลับคืนมาอยู่บ้านหลังนั้นนะคะ อ่าข้อยก็เลยคิดว่ามันคงจะเป็นไป บ่ได้แล้วล่ะค่ะ ถ้าข้อยยังคบกันยังคุยกันกับเพิ่นอยู่ข้อยก็ยิ่งจะอ่าเจ็บช้ำน้ำใจไปหลายกว่านี้นะคะทุกคน เพราะว่าเมียเพิ่นน่ะเลิกกันกับผัวเก่าเอ่อกับผัวใหม่คนนั้นน่ะค่ะแล้วก็ขนของมาอยู่เลยนะคะเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เพิ่นส่งข้อความมาข้อยบอกให้เพิ่นน่ะ อ่า ตัดสินใจเว้าให้ข้อยฟังแบบว่า สิให้ อ่า ไปต่อหรือว่าจะหยุดแล้วก็บอกข้อยความจริงนะคะเพิ่นก็เลยเว้าความจริงให้ข้อยฟังว่าเมียเพิ่นน่ะขนของกลับคืนมาอยู่บ้านหลังนั้นนะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าก็อยู่ในฐานะเพื่อนนะคะแต่ว่าข้อยน่ะบ่เชื่อดอกค่ะเพราะว่าอ่าตั้งแต่เมียเพิ่นมาอยู่นำเพิ่นก็บ่เคยโทรหาข้อยเลยค่ะเวลาที่ข้อยส่งข้อความไปตอนนั้นน่ะค่ะตอนที่ข้อยสงสัยน่ะเพิ่นก็บ่เคยตอบข้อความข้อยน่ะค่ะ ข้อยก็เลยตัดปัญหาไปนะคะว่าอ่าหยุดแชตหยุดคุยนะคะถึงตอนนี้ข้อยก็บ่ตอบข้อความเพิ่นเลยล่ะค่ะ ก็ คันแม่นคุยกันต่อไปมันก็สิเสียความรู้สึกคือเก่านะคะทุกคนข้อยก็เลยคิดว่าดีแล้วล่ะที่ข้อยกับเพิ่นน่ะยังบ่ได้เจอกันถ้าเจอกันน่ะมันจะยิ่งเจ็บใจมากกว่านี้นะคะ อ่า ข้อยก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่อ่าให้คำแนะนำข้อยหลายๆอย่างนะคะ อ่ามีเหตุผล หลายๆท่านนะคะที่เฮ็ดให้ข้อยซาบซึ้งใจมากเลยล่ะค่ะ ข้อยขอบอกนะคะว่าคนที่บ่เข้าใจ ชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะว่ามันน่ะเป็นแบบใด อ่าข้อยน่ะก็บ่แม่นว่า อ่าอยากที่จะ ข้อยก็บ่รู้ว่าสิอธิบายจั่งใดนะคะแต่ว่าข้อยคิดว่าหลายๆท่านน่ะที่อยู่เมืองนอก อ่าอาจจะเข้าใจปัญหานี้นะคะ ข้อยก็พยายามเข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้นะคะทุกคนก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่คอยอยู่เคียงข้างข้อยเสมอมานะคะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย